ลีน่าจังบุกชายแดนไทยกัมพูชาด่าฮุนเซนฮุนมาเน็ต
ไอ้สัส
อย่าเห็นแก่ตัว อย่าโลภมาก เพราะเขาพระวิหารก็เป็นของคนไทย เอาไปก็ดูแลไม่ดี ไอ้เหี้ย <laughs> เซ็นเซอร์เยอะเลยนะลีน่าจังจันจานะคะ หรือคุณแม่ลีน่าจังโพสต์คลิปบน TikTok แอท ลีน่า จังค่ะเมื่อวานนี้ค่ะ สิบห้า มิถุนายน ที่เจ้าตัวเนี่ยเดินทางไปที่ประตูด่านชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดสระแก้ว พร้อมลั่นวาจาด่าฮุนมาเน็ตฮุนเซนด้วยนะอ่าบอกว่าอย่าเห็นแก่ตัว อย่าโลภมาก รู้ไหมว่าทำประชาชนเขาลำบาก ประชาชนที่ว่าหมายถึงคนกัมพูชาเนาะเออบอกว่ารู้ไหมว่าทำประชาชนเขาลำบาก เพราะเขาต้องมาพึ่งพาประเทศไทย เนื่องจากประเทศเขาเนี่ยยังต้องใช้สินค้าของประเทศไทยอยู่ เดี๋ยววันนี้แอดมินพี่ซอมมี่นะคะจะลอง cover เป็นแม่ลีน่าจังให้ดูนะคะ แต่ว่าอาจจะพูดคำหยาบมากไม่ได้นะคะ เดี๋ยว TikTok จะแบนเอา มึงจะอยู่ในอำนาจได้อีกไม่นานไอ้ฮุนเซน
ไอ้สัส
ไอ้ฮุนมาเน็ต มึงอย่านักเลง มึงอย่าคิดว่าจะกอบโกยของแผ่นของดิน <laughs> เออมึงอย่าคิดที่จะกอบโกยแผ่นดินของไทย เพราะเมื่อก่อนเขมรก็เป็นของคนไทย แล้วรัชกาลที่สี่ทรงแต่งตั้งให้มาปกครอง และไอ้ฝรั่งเศสมันเสือกมาปล้นเอาไป รัชกาลที่ห้าท่านก็เลยทรงไม่อยากให้ประเทศไทยเนี่ยต้องเสียเอกราช เพราะฉะนั้นนี่ก็คือคนไทย แต่ถ้ามึงยังยังเหิมเกริมระวังนะกูจะเอาคืนให้หมด ทหารไทยเขาจะเอาคืนหมด พระตะบอง เสียมราชเป็นของคนไทยทั้งนั้น รวมถึงเขาพระวิหาร มึงเอาไป มึงก็ดูแลได้ไม่ดี ไอ้ฮุนเซนไอ้
มึงบ้าหรือเปล่า
จริงๆลีน่าจังอาจจะไม่ค่อยได้ด่าขนาดนี้หรอก อย่างไรก็ดีนะคะ คุณลีน่าจังนะคะได้บริจาคข้าวของเครื่องใช้ให้แก่กองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สิบสอง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจที่ช่วยเสียสละ ปกป้องอธิปไตยของชาติ พร้อมยกมือไหว้ขอบคุณแทนคนไทยทั้งประเทศ ที่ช่วยยืนหยัดสู้กับภัยอันตรายอย่างไม่ท้อถอย ก่อนที่คุณแม่ลีน่าจังนะคะจะกลับไป ขอบคุณมากนะคะ คุณแม่ขอบคุณมากที่เป็นกระบอกเสียงให้กับชาวไทยค่ะและคลิปนี้สนับสนุนโดย Fast Was แพลตฟอร์มอสังหาที่เปิดโอกาสให้คุณสร้างรายได้ได้แบบไร้ขีดจำกัด สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับ